สวัสดีค่ะ คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนยางใหม่นะคะ หลินหลงคอสวิน MT 265 75 16 ปี 25 นะคะ ยางไทยใช้ดีราคาประหยัดนะคะ มีรับประกันสินค้า 1 ปีเต็มค่ะ <laughs> ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ จะเป็นยางใหม่นะคะ MTAT นะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ มีของพร้อมให้บริการเลยนะคะ สอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะ แอดไลน์ ID เบอร์นี้ได้เลยค่ะ ต่างจังหวัดจัดส่งได้ทั่วไทยค่ะ จะเป็นล้อใหม่ป้ายแดง offroad สายลุยล้อเดิมล้อแต่งนะคะ ทางร้านมีของพร้อมให้บริการนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ